ฮัลโหลครับเราอยู่กับฟังนะฮะในเกม Minecraft นะครับกับ มินิเกมที่มีชื่อว่า Skywar นะครับ โอเค มา เดี๋ยวจะเบานะฮะ โอเค มา อาจจะมีบางช่วงบางตอนนะที่แหลกนะฮะ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะฮะ โอเค โอเค ตรงนู้นปุ๊บ โอเค D G X D D D มาโอเคไม่ไม่ โอเคนะฮะ ตรงไหนอีก อืม ตัว enchant โอเค enchant แล้วก็โอเค วางก่อนโอเค เอ้า ช่างมันนะ โอเค อืมอ่ะแหลกแหลก โอเค ร้อยแหลก เน็ตหลุดแน่เลย อ๋อ โอเคโอเค อ๋ออ๋อ สุดไก่โอเค โอเคนะ ตัวนี้คือมาแล้ว ใช่ไหม แต่ตอนนี้เหลือ player อยู่สามคนตรงนู้นหนึ่งตก ตกลงไปละเหลือสองคนโอเค ไม่ติด ว่า อ่าแป๊บนึงนะ เน็ตน่าจะหลุดนะ โอเคชึบ อะไร โอ้ พิชชื่อ เก้า ไม่ไม่ใช่ ห้า เดี๋ยว เอ พี หมดลืมใช้ปืน โอเคนะ โอเค คนอยู่ไหนอ่ะ อืม เห็นแล้วนะ Fuck you this bitch.
โอเค จี จี อ๋ออ๋ออ๋อโอเคบ๊ายบายครับ กูเจ็บ จะใครเข้ามาโอเค